ครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้เบียร์ตำ
อืม
มังหุ่งให้เอื้อยๆกินนะครับ ก่อนกลับบ้านครับพี่น้อง
ตำข้าวปุ้น
อืม
อือ
ขอบคุณครับ นี
น่ี่
เอาเดี๋ยว
ปานตำซั่ว
ของคาเทียน
มา
นี่นี่นี่
เราจะมากินข้าวปุ้นใน FC
ตำข้าวปุ้
ต้อง
ฝีมือใคร
น
ใส่มือกินเด้จึงจะแซ่บเอื้อย
ก็ไม่รู้นะ FC ฮะ
ต้องใส่มือกินเด้เนี่ย
มือเลยบ่
กินแบบ บ้าน
นี่
อ๋อ
บ้านบ้าน
นะถ้าแบบกินแบบ
FC เด้อ
แบบคนไทยแบบมารยาทนิดนึงเอา
มันถึงจะแซ่บเด้
ก็ตักมาแบบนี้เอา
มันถึงจะแซ่บ เอา
นี่อ่า
นะครับ
ถ้ากินแบบบ้านเฮาแบบเป็นมูลพวกกันกับ
แมน
ยิบกินในข้านี่เลยอะ
อืม
จีแซ่บแม่น
บ่
แต่เฮาไทยออกซื้อน้อยเพิ่นว่าให้
เออ เดี๋ยวเพื่อนว่า นี่ FC ตามข้าวปุ้น
เอานี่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 
นี่
นี่เอ้ยนี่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 
อ่ะ
อืม
เพราะว่าเรื่องอันมือเนี่ย
อืม
ไม่ต้องห่วง
นะ
นี่พักลวก
อืม
อือหือ
อืม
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 แต่พัก
เอาเรื่องมือไม่ต้องห่วงเอาแอล
อืมใส่เลย
อืม อื
อืม
พักกันจองเลยอืมลวกครับพี่น้อง
ม
อืม
ผักกาดอืม
อืม นี่นี่นี่
ค่ะ
จุ้ยปะเนี่ย
อันนี้ประกอบเนาะ
โอ้
โอ
อืมแมน
ยแมน
มีปะ
้ย
มะกอก
โอ้นี่
บอ
ก็มี
นี่นี่นี่
อะไรมาเงกดิ
เติมเติมเติม
เออเติม
เด
เอาเหรอ
มะกอกก็มีอยู่ในตู้เย็นในรังน้ำแข็งอ่ะบักหลายหน่วย
โอ้ไม่ทันแล้วพี่เขาสร้างดอกรอบไหมรอบไหม
อืม
อืม เบียร์
เติมออเดอร์สตอ
จางมาแล้ว
เออจะกินได้ไหม
อืม อืม
มาเลยค่ะเดี๋ยวที่เด้อ
อืมอืมอืม
อืม อันนี้คืออะไรอ่ะ
อืมสตอ
สตอ
อืม
ผักเกษตรไง
อืม
อะไรบ้างอ่ะ
อยากลงมา
อืม
อืมยังลูกบอลกัน
อืม มันหยอกกัน
ข้าวก็มีเด้อข้าวในหม้อเด้อ
พี่ไปถึงอยู่ป่ะ
สวัสดีนะครับ สวัสดีเก้าสิบหกเจ็ดท่านเลยเนาะนะครับผม
อืม
อะไรบางอย่างเดี๋ยวก่อน
เออ พี่แท็ก
คุณดีแท็กบอก
ถ้ากินเสียงดังก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ
ไอ้คือคือตาไก่แท้พี่น่ะพี่เพชรไหม
กินอีกแล้วนะครับผม
ไหน ไหนบอกว่า ไหนบอกว่าไม่เผ็ดไง ฮะ
ไม่เผ็ดเพราะว่าไม่
พี่คอมเมนดี
อันนี้มัน
ไม่ไม่ใกล้ปากเบียร์นี่
ดี
ฮะ
เวลาไปอ่านคลิปนี่ไม่มันจะใกล้ปากแบบนี้
อืม
แล้วเลยเสียงดัง
อืม
อืม
แมน
มากินด้วยกันนะครับ
ไปกินยั่วเจ้าเจ้าลำไร
เป็นภาพ
ทุกท่าน
แตกกันเนาะ
บรรยากาศนะคะวันนี้นะ
เลยนะครับ
มา เราจะกิน
เนี่ยปาร์ตี้ข้าวปุ้น
ตำข้าวปุ้นเนี่ย
อืมอืม
ปาร์ตี้ข้าวปุ้นนะสินี่ปาร์ตี้ข้าวปุ้น
อืม
ถาดใหญ่ๆ แค่นี้ก็พอเลยสิที่อยู่
เครื่องมีเผ็ดอยู่บ่
อืม
ฮะ
อืม
บอกเครื่องมีเผ็ดบ่
อืม
บอบอเติมมา
อืม
ตอนแรกเราก็จะตักมาก่อนนะแล้วเราค่อยมาหยิบที่จานเอาเนาะ
อ่ะ
แม่น
มันค่อยได้ feel นะคะ
บ่มันไม่ FC เพิ่นว่าอันนั้น
อืม
เสียงดังอ้าวผักกันจอง
ทำไมไม่ใช้ช้อนกลางเหรอวะเอา
อ่า
กินแต่บกหุ่งนี่ใส่ใส่สัตว์
โอ้ย
นั่นแหละ
แซ่บ
อ่า
ดีเด้อ
กินร้อนช้อนกลางมา
กินร้อนช้อนกลาง
เอาถึงใจเพื่อนนะ
การกลางมีอันเดียวกินเบิดทุกคนเนาะ
อืม
ผู้นั้นตักคำหนึ่งผู้นี้ตักคำหนึ่ง
ช้อนกลาง
ส่วนกลางมีขั้นเดียว
อืม
กินรอบวง
อืม
ขันคนสุดท้ายเอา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 ใส่มือก็ดอก
ผู้ใดผู้จะถ่ายนะ <laughs> กินยากนะ
อันนี้บักคง
พอแล้ว
ทำทาทำทาซ่อนซ่อนลนตัวพี่เพชรลนตัวมาโอ๊ยลนอ่ะไม่ได้กินซ้ำ
อืม
ขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ขอบคุณทุกสติกเกอร์ด้วยนะครับ
เชื่อไหมว่าเอื้อยกินอย่างนี้เป็นนะพลอยเบียร์
อืม
เอื้อยก็เคยกินอย่างนี้จ้ะ
มา
เคยกินกินยำขนมจีน
มาตำหู
พี่จะเป็นคนอีสานเหมือนเรา พี่จะรู้ว่ามันอร่อย อืม ถ้าจะให้แซ่บนะมันต้องมีแกงหน่อไม้เนาะแกงหน่อไม้เที่ยงเนาะโอ
อืม อุ้ย้
ย
แล้วก็ปิ้งปลาเนาะ
หัก อืม
อืม
แล้วเจ้าไหมไม่แกงมา
โอ้มันหายากนะพี่หน่อไม้สดนะ
เออ แม่น
อืม
มันมันบ่ฝนบ่ตกเด้
ยาม
มันต้องต
ยามนี้มันก็แล้วทันละ
มันต้องตลาดอย่างเดียว
หน้านี้แรง
อื้อหือ
มีแต่หน้าใหม่ปลูกเข้าใจพวก
โว้ย เฮ้ย
มันจะหน่อไม้เลี้ยงละ
อืม
ครับผม
แซ่บๆว่าสั่น
อ่าปวีเนาะนะครับผม
นะจ๊ะเด้อนะคะวันนี้เราทานข้าวนะคะที่บ้านพี่นัทในวันนี้นะคะ
ครับ
แซ่บหลาย
มา มาแซ่บด้วยกันนะครับ
ไปลองกินนี่ดูสิว่าอะไร
อ่าหนูคิดว่าเป็นอ่า
ลองกินดูก่อน
เห็นแล้วคำหนึ่งอย่างเงี้ยไข่ตุน
อืมแซ่บปะ
อืมแซ่บเดียว
อืม
แต่มันคือวันนะไข่ตุนเนาะอนุบาลเนี่ย
อืม
อร่อยเด้ไข่ตุ๋นน่ะ
ไม่เอาหนูวานเนี่ย
กินน้ำเนี่ย
อร่อยนะเดีย
เอาแล้ว เอาแล้วข้างบน
มันมีเห็ดยังไง
ว้าว
หายเตือนเลยเด้
ตีแล้ว
วัยรุ่นตีกันตีข้างบน
เตือนกันกับใส่อีกแล้ว
อืม
อืม
ให้ต้องจับแยกวง
อืมโคตรกี่เลี้ยงน้องเด้อ
อืม
น้องหลับเพื่อนไปเฝ้าน้องเด้อ
บอก
อืม
อยู่นำกันดีๆเดี๋ยวเขาก็ถือกันดอก
เพื่อนจะได้มีเพื่อนเล่น
อืม
ไปแยกวงก็เงาแล้ว
อืม
ถ้าไปมันห่อนะเนาะมันบ่มีหมู่
เนี่ย น้องนอนหลับโกกิก็มานอนเฝ้าเด้
ประชานีวัฒน์
อ่าคุณพระจันทร์นิวัฒน์นะ
อ
มาเป้าอ่ะ
คะ มาเด้อมาเด้อนะคะ
อืมจอดเลย
กดไลค์ให้แล้วจ้านะครับผมขอบพระคุณมาก ๆ เลยนะครับคุณประชานิวัฒน์เนาะ
อันนี้คือ
เรากินลูกทุ่งแบบบ้าเบียร์อย่างนี้เนาะอ่ะจัดไปบ้าเบียร์
ไปลองดูไข่ตุ๋นปลาหมึก
อืมกินเลยกินเลย้
โอ ยท่านั่งไหม
อืม
อืม
อืมอืมค่ะ
โอ้ยท่ากินท่านั่ง
โลก
โอ้ยอีกคือถือกล้อง
โลกสิบจำเนี่ยเนาะพี่อา
ยังไม่เปรี้ยวอ่ะ
อืมอืมเห็นมันเนาะไอ้ไอ้
นี่ไง เนี่ยหนูก็ถ่ายด้านนี้ อ่านะคะไอพีต้องดูหลายกล้องนะคะ เวลาดูคลิปนะคะ
อืม
อ่า แต่ละคนกว่าจะได้เนาะนะคะ
อืม
มันยากลำบากขนาดไหนเนี่ย
อืมกลายเป็นยูทูบเบอร์ได้ทีอืม
เฮ้
ครับบ่
ยน่าต้องให้ น่าต้องให้เสียงต้องถึง
เอสเอสเอสตู้เตี๋ยวไหมดูดเลื่อยๆเลื่อยๆเลื่อยๆถึงหน้า
อืม
โอ้
ออกดังรูดังเลยตาย
อืม
ดีเข้าตานะ
อืม
กำลังลวกครับพี่น้อง
หลับเด้อ
เดี๋ยวกินพร้อมกันเลยทางนี้ส้มตำนะครับผมพี่โซดาก็กินส้มตำเหมือนกันเนาะนะครับ
เห็นมันบ่อะไรกล้องก็
เห็นเห็น เห็นด้วย
อืม
อืมด้วยใจค่ะ ทั้ง
กิน
อ่า เราก็จะเห็นทั้งภาพทั้งเสียงเลยนะคะ
บ่มีผู้เห็นบ่มีผู้เห็น
อ่า
มา
อืม
อุ้มเลยห้องหรอก
อืม
ข้าวกล่องเป็นอะไรคืองามแท้อะงาม
กล้องเจ้าเขาไหม
อะไรกัน
ผักกันจองอย่างดีมีประโยชน์นะ
อืม
เบิร์ดก็ไปเก็บเอาไม้เด้อ
ผมลุงสายตาบ่
บอก
บอก
อืมผักกันจอง
เออบอก
อืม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 
ผักกันจองจะเป็นบำรุงสายตาจังเลย
อ๋อเหรอ ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ผักบุ้งผักบุ้งเอ๊ะแล้วขั้นจองบนลุงแอล
อืม
เห็นปะ
อ่ะจะกินอะไรดีกินอะไรกัน
ไหนล่ะ
ช่วงนี้เอวแบบยังไงล่ะ
มันได้แก่เอวมันได้แก่
เอวทำงานบ่อยมากอ่ะ
โอ้
อ่า
ก็นอนมาแก่เมื่อตอนเช้า
ฮะ
ต่อสองแรงสอง
โอ้ยอัน
ได้ทุกเวลา
เอวบ่
มีเรียบอกไป
เอวยางขึ้นยางลงบ่ได้มีหยัง
อันนั้นให้เมียเหยียบเอวให้ใครอยู่
เห็นว่าอันเที่ยงต่อสองแรงสอง
อืม
เดี๋ยว
มื้อเช้าตื่นจะโมงไงมื้อเช้า
หกโมง
หกโมง
ลุกขึ้นมาเลย
ที่ห้าที่ห้ากว่าๆ
เอาเลยให้พักก่อน
หนาว
อ๋อเอาละ
เงี้ยนเงี้ยนได้อจะบ่ได้ไล่ดน
อืม
บ่ได้คุยกับพี่ซี่ดนเนาะ
อืม
อืม
จนว่าบ่เป็นไงตื่นเต้น
ได้แต่สองชั่วโมงครึ่งเลย
นะ
นี่เราจอดที่สองโมงครึ่ง
อืม
เอาแบตทนอยู่เลยแบตเนาะ
สิบเอ็ดเหรอเปลืองขนาด
เออแบตกำลังเสียบ
อืม
เอามาอยู่ยังไม่หมดน่ะ
บอเมื่อคืนเจ้าปิดเครื่องแล้วชาร์จบอ
ใช่
เห็นไหม
คือ
รีบสี่ชั่วโมงบอ
แปดชั่วโมง
ก็บ่ฮอดแล้วเนาะ
ผักบุ้งบำรุงสายตาเดวิดดา
จะไปฮอดยี่สิบสี่ยังไงพี่เรามาถึงเราก็ชาร์จถ้ายี่สิบสี่มันก็ต้องเวลานี้ใช่ไหม
นะครับ
อืม
อืม
เออ
เขาต้องให้ยาชาร์จยี่สิบสี่
วันนี้
อ๋อชาร์จ
ชั่วโมง
ป้าวีแกงขี้เหล็ก
ไปทีโมง แบตเครื่องเขามันเต็มแล้ว
จ้านะครับผม
อืม
ใครอยากทาน มา มาอย่างเนี้ยกระทุ่มกระทุ่มบ่
เอาทุกคน
กระทุ่มแบน
กระทุ่มแบน
มาเด้อกินข้าวกันนะครับ
อ๋อป้าวีอยู่กระทุ่มแบน
มาเด้อมาเด้อมาครับ
ตั้งอยู่ริมเลย.
ใช่ไหมครับ